พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสที่เคารพครับ ในโอกาสที่วันตรุษอีดิ้ลอัฎฮา ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ในปีฮิจเราะห์ศักราช 1442 กับผมนายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสและพี่น้องชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามทุกท่าน วันตรุษอีดิ้ลอัฎฮาเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองด้วยการเชือดสัตว์เพื่อพลีทาน หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากุรบาน อันเป็นจารีตที่สะท้อนให้เห็นถึงความสวยงามของการแบ่งปันและความเอื้ออาทร และยังเป็นโอกาสในการเยี่ยมเยียนพบปะและขออภัยต่อกันในสิ่งที่ได้ล่วงละเมิด ทั้งโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ แต่เนื่องจากยังมีปัญหาการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จึงขอความร่วมมือพี่น้องมุสลิมทุกท่านได้โปรดปฏิบัติตามข้อแนะนำของท่านจุฬาราชมนตรี ซึ่งต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิดอย่างเคร่งครัด ในโอกาสวันตรุษอีดิ้ลอัฎฮา ฮิจเราะห์ศักราช 1442 กระผมขอพรต่อเอกองค์อัลเลาะห์ได้โปรดประทานความดีงาม ความจำเริญ ความเมตตา และความโปรดปรานแด่พี่น้องมุสลิมทุกท่าน และขอพระองค์ทรงโปรดประทานความสงบสุข ความสันติสุข และขอให้ภาวะวิกฤตการระบาดของโรคโควิด-19 ในครั้งนี้ผ่านไปโดยเร็ว ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ